สวัสดีครับวันนี้ก็มีเรื่องทางพุทธประวัตินำมาเล่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่ เวลาไปทำทัวร์แล้วก็ มันมีบางช่วงที่มี ต้นไม้เนี่ยมันเปลี่ยนสีในช่วงหน้าหนาวเนี่ย ต่อไปถึงหน้าร้อนเนี่ย ก็จะมีพวกต้นหูกวางเนี่ยมันจะ เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองสีแดงบางคนก็แดงอ่าบางต้นก็แดงไปทั้งต้นบางต้นก็มี ร่วงไปครึ่งต้นบางต้นก็ร่วงอ่าเหลือแต่ กิ่งเหลือแต่ ต้นนะไม่มีใบเลยนะครับแล้วก็พอผ่านไปสักพักก็จะเริ่มมีบางต้นที่มีพวก ใบอ่อนเขียวๆค่อยๆ อ่าผลิออกมานะครับ ก็ โดยบรรยากาศก็เลย เอาเรื่องเกี่ยวกับว่า พุทธประวัติตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยประทับนั่งใต้ต้น ไม้ที่ไม่มีใบที่มี ใบโกรนเนี่ย ตอนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปห้ามทัพพระเจ้าวิทูตภะ คือพระเจ้าวิทูตภะเนี่ยมีความแค้นกับ สากยวงศ์แล้วก็ต้องการที่จะ ล้างแค้น ต้องการที่จะไปกำจัดสากยวงศ์ พระพุทธเจ้าก็ ไปป้องกันพระญาตินะครับ ไปคุ้มครองพระญาติโดย ไปประทับนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ริมทางที่ทัพของพระเจ้าวิทูตภะจะเสด็จผ่าน พอกองทัพเสด็จมา ก็เห็นว่าพุทธองค์ประทับนั่งอยู่ พระเจ้าวิทูตภะก็เข้าเข้าไป ถวายบังคม แล้วก็กราบทูลว่า มีต้นไม้ตั้งหลายต้นที่มีใบร่มครึ้ม แต่ทำไมพระองค์ถึงได้มานั่ง ได้มาประทับนั่งใต้ต้นไม้ที่ แดดแสงแดดส่องถึง ไม่มีใบร่มหนาร่มหนา พระองค์ก็ตรัสในทำนองว่า ความร่มเย็น ของพระญาติเนี่ย เป็นเหมือนกับเงา ที่ให้ความร่มเย็นกับพระองค์ ในทำนองนี้นะครับพระเจ้าวิทูตภะก็รู้ว่าพระพุทธองค์เนี่ยมาเพื่อป้องกันพระญาติ ก็ยกทัพกลับ ไม่กล้าที่จะยกทัพข้ามแดน จากแคว้นโกศลไปแคว้นสกะนะครับด้วยความเกรงในพระ บารมีเกรงในพระพุทธบารมีของพระพุทธองค์ พอกลับไปเมือง ก็ยกทัพมาอีกก็เจอพระพุทธเจ้าอีก เป็นอย่างนี้ทั้งสามครั้งนะครับเพราะว่า ในใจของพระเจ้าวิทูตภะนี่มีความคับแค้นมาก ไม่สามารถที่จะ หยุดความแค้นไว้ได้นะครับก็เลยต้อง ต้องการที่จะกวาดล้าง ศากยวงศ์ให้ได้ สุดท้ายพระพุทธองค์เนี่ยทรงเล็งเห็นว่า ห้ามไม่ได้แล้วเป็นกรรมของพระญาติใน ใน ชาติ ที่แล้ว หรือในชาติก่อนๆที่ได้ทำบาปเอาไว้โดยการเบื่อปลาที่อยู่ใน แม่น้ำ ให้ตายเป็นจำนวนมากแล้วก็ มีพวกเต่าตายเป็นจำนวนมากด้วยแล้วก็ ผลกรรมได้ ตามมาทันแล้ว สุดท้ายพระเจ้าวิฑูฑภะก็ ทำลาย เมืองกบิลพัสฆ่าผู้คน เป็นจำนวนมากเป็นมากต่อมากแล้วก็มี บางส่วนที่หนีไปได้ หลังจากได้ชัยชนะแล้วก็มีการฉลองชัยชนะ มีการ ไปพักทัพที่ใกล้กับแม่น้ำ แล้วก็ในนั้นก็มีพายุฝนมี น้ำท่วมฉับพลันเป็นน้ำท่วมใหญ่กองทัพทั้งกองทัพก็จมหายก็ไปในน้ำ รวมถึงพระเจ้าวิฑูฑภะ แต่ว่าก็มี ทหารบางส่วนที่รอดชีวิต ไปได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ เล่าให้ฝรั่งฟังเพื่อแสดงให้เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ย ความเคารพ ความยำเกรงเนี่ยย่อมมาก่อนอำนาจนะครับ ถึงมีอำนาจล้นฟ้าแต่ว่า เหนือกว่าอำนาจนั้นก็คือ ความเคารพนะครับ พระเจ้าวิฑูฑภะ ถึง ไม่กล้าที่จะ ข้ามแดน ตอนที่พระพุทธเจ้า เสด็จประทับอยู่ตรง ชายแดนนะครับ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่นำมาเล่า ให้แขกฟังแล้วก็ ตอนหลังในช่วง โควิดอย่างเงี้ยครับก็ มีโอกาสได้ฟังพระสูตร มากขึ้นแล้วก็ รู้สึกว่าบุคคลใน พุทธประวัติเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกัน อย่างใกล้ชิด อยู่หลายท่านนะครับ พอเราฟังเราก็เริ่มรู้สึกได้ตรงนี้ก็เลย จะนำมาเล่า ให้ฟังกันนะครับเผื่อใครจะไปฟังพวกพระสูตรเนี่ยจะได้ เห็นความเชื่อมโยงหรือว่าอย่างน้อยก็มีความ สนุกในการฟังมากขึ้นนะครับ ซึ่งข้อมูลที่ผมรวบรวมมาก็มาจากการฟังท่านผู้รู้อย่างเช่นอาจารย์เสถียรโพธินันทะ พระพุทธโฆษาจารย์พระอประยุทธ์ประยุทโตพระธรรมเมธาภรณ์ พระแบบ ทิตายาโน เป็นต้นนะครับ ก็พอสรุป ความเกี่ยวข้องของแต่บุคคลได้ ดังต่อไปนี้นะครับ พระเจ้าพิมพิสารกับพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยเป็นดองกัน ก็คือต่างคนต่างมีน้องสาวแล้วก็แลกน้องสาวกันแต่งงาน ก็คือจะมีศักดิ์เป็นเหมือนกับพี่ พี่ภรรยา ของกันและกันนะครับ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย มี พระโอรส ที่เกิดจาก น้องสาวของพระเจ้าปเสนทิโกศลชื่อว่า อชาตศัตรูนะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยมีโหรทำนายว่าอชาตศัตรูเนี่ยจะกระทำปิตุฆาตจะชิงราชบัลลังก์ แล้วขอให้ฆ่าเสียตอนที่ ยังอยู่ในท้องแต่ด้วยความที่รักในลูกก็เลย ทำไม่ได้แล้วก็ มีจิตคิดที่จะ เลี้ยงดูลูก ให้กล่อมเกลาให้เป็นคนดี เพื่อที่จะ ให้ ไม่ตรงกับคำทำนาย แต่ก็คำว่าอาชาตศัตรูเนี่ยมันก็จะมีความหมายว่า เกิดมาไม่เป็นศัตรู แต่ว่าอีกความหมายหนึ่ง จะแปลว่า เป็นศัตรู ตั้งแต่ยังไม่เกิดนะครับ แล้วก็พอ พระเจ้าพิมพิสาร ถูก กุมขังถูกทรมานจนสิ้นพระชนม์เนี่ย พระมารดาเนี่ยซึ่งเป็นน้องของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยก็ ตรอมพระทัยแล้วก็ สิ้นพระชนม์ตาม พระสวามีนะครับ แล้วก็ พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ก็โกรธมากนะเพราะว่า น้องสาวก็ ตายแล้วก็ พระเจ้าพิมพิสารที่เป็น เหมือนกับญาติสนิทกันเนี่ยเป็นดองกันเนี่ยก็ตายเพราะหลานชายของตัวเองก็เลยยกทัพ เพื่อจะไป ปราบพระเจ้าอชาตศัตรูนะครับ แต่ว่า ยกไปกี่รอบก็แพ้กลับมาทุกที ก็มีวันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ส่ง พวกสายลับ ไป หาข่าวตามที่ต่างๆสายลับก็ไปหาข่าวมาจนทั่วแล้วแล้วก็ เห็นมีวัดวัดหนึ่งก็ลองเข้าไปฟังข่าวดูในวัดดู เผอิญในวัดเนี่ยมี อดีตนายทหารเก่านะครับอดีตเสนาธิการเนี่ย ของพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยบวชเป็นพระอยู่ในนั้นแล้วก็พระก็คุยกันว่าเนี่ยพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ทำการศึกไม่ฉลาดซะเลยนะเพราะว่า ทำแบบนี้ยังไงมันก็แพ้อยู่ดี ถ้าถ้าเป็นเขานะ เขาจะ ล่อ พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยมาในที่ที่ล้อมจับได้ง่าย แล้วก็ สามารถที่จะ เอาชนะได้ แล้วก็พอสายลับได้ยินงั้นก็เอาข่าวนี้ไปบอกกับพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลรู้สึกว่าเป็นแผนการที่เข้าทีก็เลยใช้แผนการนี้เลย สุดท้ายจับพระเจ้าอชาตศัตรูได้ เป็นจับเป็นนะครับแล้วก็ บังคับให้สละราชสมบัติ แต่ด้วยความที่เป็นลุง ก็จะให้ฆ่าก็ทำไม่ลงสุดท้ายก็กลายเป็น เมตตากลายเป็นรักหลานก็คือตัวเองได้ชนะสมใจแล้วแล้วก็ พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยบอกให้ทำอะไรก็ยอม ทำตามทุกอย่างแล้ว สุดท้ายก็ พระราชทานพระธิดา ให้ นะให้แต่งงานด้วยแล้วก็ ยกเมือง คืนให้นะครับก็คือเมือง ราชคฤห์ในแคว้นมคธเนี่ยคืนให้ อันนี้ก็เป็น ความเกี่ยวโยงของพระเจ้า พิมพิสารแล้วก็พระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย นอกจากมเหสีที่มาจากเมืองสากยะแล้วเนี่ยก็มี มีพระมเหสี องค์ อื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ ในตอนหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ครับ ก่อนที่จะถูกยึดอำนาจจากลูกชายคือพระเจ้าวิฑูฑภะเนี่ย ได้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ ไปนวดเฟ้นพระบาทของพระพุทธเจ้าและจุมพิษพระบาทของพระพุทธเจ้า แล้วก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระพุทธองค์ปเสนทิโกศลข้าพระพุทธองค์ปเสนทิโกศลมีความเลื่อมใสใน พระพุทธองค์ยิ่งนักนะครับพระพุทธเจ้าก็ตรัสถามว่า ดูก่อนมหาบพิตรไฉนพระองค์จึงมีความ เคารพในตถาคต ถึงเยี่ยงนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็กราบทูลเป็นข้อๆไปเลยนะครับ เป็นอเนกปริยายก็คือ เป็นต้นว่า พระพุทธองค์ มีพระชนอายุได้ แปดสิบพรรษาข้าพระองค์ก็มีอายุได้แปดสิบปีแปดสิบพรรษาเหมือนกัน พระพุทธองค์เป็นชาวแคว้นโกศลโกศล ข้าพระพุทธองค์ก็เป็น ชาวแคว้นโกศลเหมือนกันเป็นต้นนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คือ ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยรายละเอียดเหล่านี้มาจาก ธรรม เจดีย์สูตรนะครับ ซึ่งกล่าวไว้ว่าพระพุทธองค์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะปรินิพพานเนี่ย มีพระชนมายุแปดสิบปีแล้วนะครับ ก็คือ อาจารย์เสถียรโพธินันทะท่านได้ให้ความเห็นไว้ว่าพระพุทธองค์เนี่ยตอนปรินิพพานเนี่ย อายุเนี่ยเลยแปดสิบแล้วไม่ใช่แปดสิบพอดีนะครับตามคำกล่าวใน ธรรมเจดีย์สูตรหรือธรรมเจติยสูตรนะครับตามรายละเอียดที่มีอยู่ ตรงนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ตอนที่ พระเจ้าปเสนทิโกศลไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ย ที่มีการ นวดเต็มพระบาทแล้วก็ กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นวันเดียวกันกับที่พระเจ้าวิฑูฑภะ ยึดอำนาจ ก็คือ พระเจ้าปเสนทิโกศลผู้เป็นพ่อเนี่ยพอไปเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ฝากเครื่องราชูปโภคต่างๆเนี่ยไว้กับอำมาตย์ แล้วก็อำมาตย์เนี่ยก็สมคบคิดกับลูกชายก็คือพระเจ้า วิฑูฑภะเนี่ยยึดอำนาจ เพราะว่าส่วนหนึ่งคือพระเจ้าวิฑูฑภะเนี่ยต้องการที่จะไปแก้แค้นสากยะและต้องการที่จะเป็นเป็นใหญ่ ต้องการมีอำนาจเต็มที่ ก็เลยยึด อำนาจจาก ผู้เป็นพ่อคือพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศล พอกลับไปที่เมืองเนี่ย อำมาตย์นี่ก็หายตัวไปแล้วแล้วก็ประตูเมืองก็ปิด เขาเข้าเมืองไม่ได้แล้วก็ พระองค์ก็มี เป็น คนรับใช้ผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้นที่ติดตามพระองค์แล้วก็ พระองค์เนี่ยตอนนั้นก็อายุแปดสิบแล้วเท่ากับพระพุทธเจ้าแล้วก็พยายามที่จะ ไปขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าอชาตศัตรูนะครับ ที่เป็นทั้ง ลูกเขยเป็นทั้งหลานเนี่ยแต่ว่า ระยะทางจากเมืองมคธ จากเมือง ที่พระองค์ประทับเนี่ยเมืองโกศลเนี่ยหรือแคว้นโกศลไปเมืองมคธเนี่ยมีระยะทางไกลมากนะครับประมาณเก้าร้อยกิโลเมตร แล้วพระองค์ก็ ควบม้านะ ไปหลายวันกว่าจะถึงนะครับข้าม ภูเขาข้าม ผ่านป่าผ่านความยากลำบากผ่านความอดอยากแล้วก็ประกอบกับความเสียพระทัย ใน ในการที่ว่าถูกยึดอำนาจจากลูกที่ อกตัญญูเนรคุณเนี่ย ก็มีความบอบช้ำมากไปถึงเมืองราชคฤห์เนี่ยก็ค่ำแล้ว แล้วก็ประตูเมืองก็ปิดแล้วแล้วคืนนั้นเนี่ยอากาศหนาวครับ ตอนเช้าเนี่ย ท่านก็สิ้นพระชนม์ไปแล้วพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยออกมามีทหารเข้าไปกราบทูลก็ออกมาก็เจอเป็นพระศพแล้วก็ได้ถวาย พระเพลิงพระศพเนี่ยอย่าง สมพระเกียรตินะครับ อันนี้ก็ พอหลังจากนั้นก็ พระเจ้า วิฑูฑภะเนี่ยก็ได้มีอำนาจเต็มแล้วก็บุก ไป ทำลายเมืองกบิลพัสในแคว้นสกะ นะครับพระพุทธเจ้าก็หลังจากนั้นหลังจากได้คุยกับ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยก็ไปห้ามทัพ อันนี้ก็คือความ เกี่ยวเนื่องนะฮะความ สัมพันธ์ของ แต่ละท่านในในช่วง ปลายพุทธกาลนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พระเจ้าหลังจากที่ พระเจ้าวิฑูฑภะ จมไปในน้ำเนี่ย พระเจ้า อาชาติศัตรูเนี่ย ก็ครองทั้งสองเมืองเลยก็คือครองทั้งเมืองมคธ และครองทั้งเมืองโกศลนะเพราะว่าตัวเองเนี่ย เป็น ทั้งหลานของพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นทั้ง ลูกเขยของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะครับ แล้วก็ มีนักประวัติศาสตร์เนี่ย เขา ค้นพบว่า พวกสากยะเนี่ยที่ที่หนีตายจากพระเจ้าวิฑูฑภะเนี่ย หนีไปอยู่แถบเขาหิมาลัยแล้วกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในสมัยของพระเจ้าอโศกนะครับ คือ เขาพบว่า พระเจ้าอโศกนี่มาจากสาขาหนึ่งของสากยะนะครับในช่วงพศสองร้อยเศษนะครับ มีเหตุการณ์หนึ่ง ที่หมอชีวกเนี่ย แนะนำให้พระเจ้าอชาตศัตรูไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะครับ เพราะว่า พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยเป็นโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร และก็หมอชีวกเนี่ย เป็นลูกบุญธรรมของพระเจ้าอภัยเจ้าชายเจ้าชายอภัย ซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าพิมพิสาร พระองค์หนึ่งนะครับ แล้วก็มีความสนิท ในฐานะที่เป็นแพทย์ ประจำ ราชสำนัก เราก็เลยแนะนำให้ พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ย ยกทัพ เพื่อที่จะ ยกทัพในตอนกลางคืนนะเพื่อไปเฝ้าที่พระพุทธเจ้า ในตอนกลางคืนนะครับแล้วก็พระเจ้าชาติศัตรูก็มีความระแวง ในตัวหมอชีวก แล้วก็มีการถามเป็นระยะระยะว่าชีวกเธอหลอกฉันมาฆ่าหรือเปล่าหมอชีวกก็กราบทูลว่าเปล่าพระเจ้าข้านะครับจะพาไป เฝ้าพระพุทธเจ้านะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์หนึ่งมีความเชื่อมโยงกัน ก็ หลังจาก ตอนที่ พระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ยเป็นใหญ่ของสองแคว้นแล้วเนี่ย เป็นช่วงที่พระพุทธองค์เนี่ย เดินทางข้าม แม่น้ำคงคาจาก แคว้นมคธไปแคว้นวัชชีนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย ต้องการที่จะ ยึดเอา เมืองเวสาลีในแคว้นวัชชีเนี่ยมาผนวกเข้าไปในอาณาจักรของตนนะครับ พระองค์ก็ เสด็จไปอยู่ที่ แคว้นวัชชีในพรรษาสุดท้ายนะครับ เป็นลักษณะของการไปคุ้มครองชาวเมืองเนี่ยไม่ให้เป็นอันตรายนะครับเพราะว่าพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย ก็มีความเคารพ ในพระพุทธเจ้านะเคยไป เคยไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากับหมอชีวกในตอนกลางคืนแล้วก็ถวายตัวเป็น เป็นสาวก เป็น ผู้นับถือ พระพุทธศาสนานะครับตลอดชีวิต แล้วก็ที่ใดที่มีพระพุทธเจ้าประทับอยู่เนี่ยที่นั้นก็ต้อง นำความร่มเย็นมาสู่ประชาชนไม่ให้เดือดร้อนนะครับ พระเจ้าอชาตศัตรูก็ไม่กล้าที่จะ เข้าไปลุกลานเบียดเบียน คนในเมือง เวสาลีในแคว้นวัชชีนะครับ แล้วก็พรรษาสุดท้ายพระพุทธองค์ก็เสด็จประทับอยู่ที่ ตำบลบ้านไผ่ ครับ ตอนนั้นเนี่ยพระอานนท์ก็ อยู่ในอาการเศร้าโศกเพราะว่าพระพุทธองค์เนี่ยเริ่มมีอาพาธมากขึ้นแล้ว แล้วก็ ทรงกระทำ อาการให้พระอานนท์เนี่ย ทูลขอเพื่อให้ มีพระชนชีพอยู่ต่อไปนะครับแต่ว่าพระอานนท์เนี่ยโดน มารดลใจ ไม่ให้ คือนึกไม่ออกว่าจะจะมีความคิดที่จะทูลพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ มีพระชนชีพอยู่ต่อไปนะครับ ก็พระพุทธองค์ก็ ทำนิมิตโอภาสนะครับเป็นเครื่องหมายให้พระอานนท์เนี่ย ได้ระลึกถึงตรงนี้แต่ว่าโดนมารดลใจนะครับก็ทรงกระทำ นิมิตโอภาสใน สิบ สิบหกตำบลนะครับ จนสุดท้ายเนี่ย ไปถึง ปาวาลเจดีย์ก็ทรง ปลงพระชนมายุสังขารนะครับ วันเพ็ญเดือนสามก็คือตรงกับวันมาฆบูชาด้วยแล้วก็ สามเดือนจากนั้นเนี่ย จะปรินิพพาน ก็จะตรงกับ วันเพ็ญเดือนหกนะซึ่งตรงกับ วันวิสาขบูชา และตอนที่พระองค์ประทับที่เมืองเวสาลีเนี่ย พระองค์ก็ตรัส กับพระภิกษุว่า ถ้าเธอไม่เคยเห็น ว่าคนในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยเขาอยู่กันยังไงให้ดู คนใน ในเมืองในวัง ของเวสาลีเนี่ยเพราะว่าการแต่งตัวที่งดงามวิจิตร หรูหราการใช้ชีวิตที่ มีแต่ความสุขมีแต่ความ เขาเรียกว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มีความสวยงามเนี่ยให้ดูได้จาก คนในเมืองเวสาลีหรือชาวเมืองเวสาลีหรือชาวมังชาววังเวสาลีนะครับ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเช่นไร เมืองเวสาลีก็เป็นเช่นนั้น ครับ แล้วก็พอ พระพุทธเจ้าปรินิพพานเนี่ย พระเจ้าอชาตศัตรูก็ บุกเมืองเวสาวีเมืองเวสาลีเลย อันนี้ก็เป็น สิ่งแสดงอย่างหนึ่งว่า พุทธบารมีเนี่ย คนที่นับถือเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าที่จะ ทำอะไรที่เป็นการ ขัด ต่อพระประสงค์ของพระพุทธเจ้าที่จะ คุ้มครองชาวเมืองเนี่ยให้มีความสุขไม่มีความร่มเย็นไม่มีความเดือดร้อน ไม่ถูกเบียดเบียนนะครับพระเจ้าชาติศัตรูก็รอจนกระทั่งพระพุทธเจ้า ปรินิพพาน ครับ อันนี้ก็ มีเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็คือ เมืองเวสาลีเนี่ยเป็นที่เกิดของ ช้างป่าเลไลนะ ช้างที่ เป็นปางป่าเลไลนะครับ ที่มีช้างไปถวาย ไปการ ไปปฏิบัติพระพุทธองค์แล้วก็มีลิงไปถวาย รวงผึ้งที่มีลูกอ่อนตัวผึ้งอยู่แต่ว่าพระพุทธองค์ไม่รับสุดท้ายลิงเอาตัวผึ้งเนี่ยออก แล้วก็ถวายใหม่ก็พระองค์ก็รับแล้วลิงก็ดีใจกระโดดโลดเต้นไปตามต้นไม้กิ่งไม้แล้วก็ตกลงมาตาย แล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์นะครับ อีกอย่างหนึ่งตอนที่พระพุทธเจ้า ประชวรหนักเนี่ยทรงใช้อิทธิบาทสี่อันนี้จาก คำพูดของอาจารย์เสถียรโพธินันทะนะครับ อิทธิบาทสี่เพื่อจะให้เอาชนะโลกได้และก็ใช้อนิมิตตเจโตสมาธิ อันนี้มาเป็นข้อความที่ อาจารย์เสถียรบอกว่ามาจากมหาปรินิพพานสูตรครับ อันนี้ก็ เป็น สิ่งที่ผมฟังมาและ ย่อมาให้ได้ฟังกันนะเผื่อว่าจะมีประโยชน์สำหรับ ท่านนะครับขอขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ